สวัสดีค่ะ นี่คือรายการอยากรู้จักพี่ เราจะพาไปหาพี่ที่เราอยากรู้จักนะคะ วันนี้เราก็ตามพี่โจอีบอยเอ้ยพี่โจอี้บอยมานะคะ เนี่ยหนูเก่งแล้ว วันนี้เราจะไปหาพี่โจอี้บอยกันค่ะ ไปกันดีกว่า วันนี้เราตามพี่โจอี้บอยมาถ่าย MV ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้เรามีคำถามที่สงสัยที่อยากจะถามพี่โจอี้บอยเยอะเลยวันนี้ เราไปถามพี่โจอี้บอยกันเถอะค่ะ ตอนเด็กๆพี่โจอี้บอยอยากเป็นนักร้องเลยไหมคะหรือว่าความฝันอย่างอื่นคะพี่
ถ้าเด็กไปเลยป.1 จำได้ว่าเขียนเรียงความ ในโรงเรียนก็คือจำได้ว่าเขียนว่าอยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นนักร้อง
มันคือความเด็กความแบบวัยเยาว์ที่แบบอยากเป็นอะไรอยากเป็นนักร้องนะอยู่บนเวที ผมว่าทุกคนน่าจะมีความรู้สึกนั้นอยู่ในใจ
อืม
แต่พอเริ่มโตขึ้นมามันห่างเกินไปสำหรับสิ่งแวดล้อมด้วย เราก็ไม่ได้มีครอบครัวคนไหนเล่นดนตรี เราไม่ได้มีญาติไม่ได้มีเพื่อนที่เล่นดนตรีคือมันก็ค่อยๆจางหายไปสำหรับพี่เองก็คงจะเป็นเพลงแรปที่รู้สึกว่าไอ้สำหรับคนที่ร้องเพลงไม่ได้ไพเราะอย่างเงี้ย การ express อะไรออกมาบางอย่างเป็นบทเพลงเพลงแรปน่าจะถูกโฉลกกับตัวเองมากๆ
อืมค่ะงั้นแปลว่าพี่โจอี้บอยก็คือประสบความสำเร็จคือเราเขียนเรื่องความว่าอยากเป็นนักร้องตอนนี้เราก็ได้เป็นนักร้องก็คือ
แต่จริงๆไม่ได้ตั้งเป้ามาว่าเขียนตั้งแต่
อืม
เด็กๆจนโตแล้วว่าอยากจะเป็นแล้วก็จะทำให้มันเป็นได้ไม่เลย
อืม
ลืมมันไปนานแล้ว ลืมมันไปจนถึงแบบ เมื่อครั้งแรกที่เราได้ฟังเพลงแรป
ค่ะ
นั่นน่าจะข้ามมาตั้งแต่ป.1 จนถึงสมัยมัธยมปลายแล้ว
ค่ะ
ใกล้จบม.6 แล้วอยู่ม.5 ม.6 ก็ม.4 ม.5 ม.6 เราเนี่ยครับที่ได้ฟังเพลงแรปแล้วรู้สึกว่า นี่แหละ นี่คือสิ่งที่ชอบ นี่คือสิ่งที่อยากลองทำดู
คืออะหนูอยากรู้ว่าทำไมพี่โจ้แต่งเพลงแล้วแบบดังขนาดนี้คะอย่างเช่นเพลงที่แบบ ลอยทะเลอะไรแล้วก็มีจะมีเพลงหลายๆเพลงอะค่ะ
ถามว่าทำไมถึงแต่งแล้วดังมัน
ใช่ค่ะ
คงตอบยาก เริ่มแรกก็น่าจะต้องเป็นเรื่องของเรื่องราวของการแต่งเพลง
อื
หัดแต่งเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งภาคของการแรป
ม
มันก็เป็นเรื่อง ของแรปเปอร์ที่เขาต้องเริ่มหัดเขียนแรปของตัวเองมาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่สมัยก่อนจะเริ่มทำเพลงด้วยนะครับ เริ่มแรกๆก็คงแบบเหมือนกับคลำทางเลยในสมัยนั้นเพลงแรปต้องแต่งยังไงวะ เพราะว่า pattern เมืองไทยเราถ้าไปพูดถึงกาบโคลงกลอนมันก็จะเป็น
อืม
pattern กลอน4กลอน8กาบยานี11หรืออะไรที่เราเคยเรียนมาซึ่งมีความสัมผัสนอกสัมผัสในพอเรามาฟังเพลงแรปแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความคล้ายกันมันมีความคล้องจอง อันนั้นก็จะเป็นน่าจะเป็น พื้นฐานแรกที่เริ่มจากการใช้ภาษาไทย ลองเขียนแรปขึ้นมาเป็นครั้งแรกแต่หลังจากนั้นพอได้เริ่มเข้ามาทำงานแล้วจริงๆครูที่เป็นคนที่เรา ลักจำมาก็น่าจะเยอะมากมันก็คงจะต้องเป็นเรื่องของวงดนตรีหรือนักร้องที่เราฟังมาตั้งแต่เด็กเป็นแรงบันดาลใจคำที่เขาใช้
อื ม
วิธีการ ทีนี้อันนี้เป็นเรื่องของการสะสมแต่พอเข้ามาทำงานจริงๆแล้ว คนแรกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นครูเราในการเขียนเพลงก็น่าจะเป็นพี่บอยโกสิยพงษ์
อืม
ในการเขียนเพลงที่เป็นมากกว่าเพลงแรป ที่มีความเป็นเมโลดี้เข้ามาหรือว่าอะไรเงี้ย ก็สุดท้ายแล้วก็มันคือการฝึกฝนหัด ไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าเขียนยังไงให้ดังเนี่ยตอบไม่ได้หรอก
อืม
คนเขียนเพลง คนหนึ่งเขียน100เพลงดังสักเพลงหนึ่งมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะ
ประสบความสำเร็จ
แต่จริงๆแล้ว ในเกณฑ์จะเขียนให้ดัง องค์ประกอบมันน่าจะมี อีกเยอะที่เล่าให้ฟังได้มันก็จะมีรูปแบบของมันอีกหลายๆแบบ
ค่ะ แล้วหนูอยากรู้อีกคำถามหนึ่งก็คือ ทำไมพี่โจอี้บอยถึงอยู่ได้ขนาดนี้คือปกติคนอื่นอะดังดัง3 ปีก็เงียบหายแต่พี่โจอี้บอยคือหนูเห็นอยู่แบบ ไปมีคอนเสิร์ตตลอดเลยตรงไหนก็อย่างงานบิ๊กเมาน์เทนอาจจะต้องมีพี่โจอี้บอยละอะไรเงี้ยทำยังไงให้อยู่ยาวขนาดนี้คะพี่
ถามว่าทำยังไงตอบไม่ได้ แต่ถามพยายามจะหาเหตุผลมารองรับมันว่าทำไมยังถึงทำงานอยู่ได้ ก็น่าจะวิเคราะห์ได้ประมาณว่าในสายเพลงเต้นรำอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยมีศิลปินคนอื่นที่ทำ มันก็มีอยู่ไม่กี่วงอะฮะ
อืม
คือถ้าพูดถึงแบบอยากจะเต้นอยากจะปาร์ตี้อยากจะสนุกสนานมันก็มี choice แล้วก็ ไม่กี่วงและหนึ่งในนั้นก็คือเราสองคือ ตั้งแต่ ไม่อยากไปเรียนหนังสือในการเริ่มต้นนั้นความรู้สึกต่อมาก็คงกูไม่อยากไปทำอย่างอื่นแล้วอะ
อืม
นอกจากทำอย่างนี้แหละ เฮ้ยทำออกมาเขาก็ยังฟังอยู่เขาก็ยังแบบว่า เรียกเราไปแสดงไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ก็มัน ไม่มี plan เลยนะมันก็คือแบบทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆหน้าที่เราก็ทำงานอย่างที่เราทำตั้งแต่เริ่มต้นไปเรื่อยๆเหมือนเป็นสิ่งที่ทำมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันก็ยังคงทำอยู่
ไปเรื่อยๆคือไม่เคยเปลี่ยนอาชีพเลยนอกจากเล่นกีฬาไปด้วยอะไรเงี้ย
ไม่เคยเปลี่ยนอาชีพแต่ว่าเปลี่ยนคืออาชีพนี้คือถ้าเป็นอาชีพวงการบันเทิง สิ่งที่เปลี่ยนก็คืออาจจะเปลี่ยนรูปแบบ
อืม
พอได้ออกอัลบั้มแล้วพี่ก็อยากจะเป็นนักเขียนเพลง อยากเป็นโปรดิวเซอร์อยากเป็นเจ้าของค่ายเพลง อยากกำกับ MV เองอยากกำกับหนังบ้างอยากแสดงหนังคือมันวนเวียนอยู่อย่างนี้มันจะมีความสนุกสนานแตกต่างกันออกไป ที่เราจะพอหาโอกาสทำมันได้
ค่ะ แต่รู้สึกว่าชีวิตพี่อยากเป็นอะไรพี่ได้เป็นหมดเลยนะใช่ไหมคะ
มันก็
อยากแสดงหนังก็ได้แสดง
จริงๆทุกคนก็ทำได้นะมัน
อืม
ก็แค่หาเวลาทำมันอย่างจริงจังเท่านั้นเอง
อืมสรุปว่าทุกคนก็ทำได้อย่างหนูอ่ะก็ทำได้แต่หนูต้องจริงจังกับมันแล้วพัฒนาไปเรื่อย
ทำได้ ใช่ ใช่ครับคือมนุษย์เรา จะเก่งได้อะ ขอเวลา2 ปี กับทุกเรื่องอย่างจริงจัง และพี่ทำมันอย่างนั้นไม่ว่าจะเล่นกีฬาที่พี่ไม่เคยเล่นมาก่อนพี่ขอ2 ปี
อืม
2 ปีรับรองว่า ทำมันอย่างจริงจังนะ มันเกิดขึ้นได้นะ มันสามารถจะถูกฝึกฝนได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะทำอาหารอยากจะ
อืม
เป็นช่างไม้ช่างยนต์ทุกสิ่งทุกอย่างขอเวลาพี่รู้สึกว่าพี่สรุปสำหรับความสามารถของตัวเองได้ว่าประมาณ2 ปีอะ ถ้ามีเวลาทุ่มเทมันจริงๆอะไรก็ได้เป็นแน่นอน
แล้วพี่เคยท้อบ้างไหมคะพี่
ท้อไหมเหรอ
แบบ
สำหรับการพยายามทำมาแล้ว2 ปีหรืออะไรเนี่ย เราอย่าใช้คำว่าท้อเราใช้คำว่าไม่เหมาะกับเรา
อ
ไม่เหมาะกับเราเราก็ไปหาอย่างอื่นทำ
ืม
คือมนุษย์เรามีความจำกัดความสามารถแต่ละด้านไม่เหมือนกัน
ก็คือขอให้ได้ลอง
ใช่แต่มันต้องลองไง
อืม
ไม่ลองก็ไม่รู้ว่ากูเก่งหรือเปล่าถ้าเก่งโอเค ลุยต่อถ้าไม่เก่งไปหาอย่างอื่นทำ
อืม
ง่ายนิดเดียว
จริง จากตอนที่เรายังไม่ดังแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเราดังความแตกต่างมันเป็นยังไงคะพี่โจอยบอยหนูอยากรู้ความรู้สึกอะ สมมติว่าวันนี้หนูยังไม่ดังแล้วพรุ่งนี้เอ้ยหนูดังอะไรเงี้ยหนูอยากรู้ว่าความรู้สึก
แต่ละคนน่าจะมีเป้าหมายตรงนั้นแตกต่างกันออกไปสำหรับพี่เป้าหมายแรกในการเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงในวงการดนตรีเพราะว่า
อืม
พี่ไม่ต้องการจะเรียนหนังสือต่อไปแล้ว นี่คือเหตุผลหลัก
คือฉันจะเอาทางนี้เลย
คือไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากเรียนมหาลัยพอละกับการเรียนไม่อยากทำอะไรก็ได้
อืม
ที่กูไม่ต้องไปโรงเรียนอีกต่อไปไม่ต้องเข้าเรียนมหาลัยไม่ต้องเรียนหนังสือไปทำอะไรก็ได้ ที่พ่อแม่น่าจะไม่ได้ห่วงเรามากว่า
ค่ะ
มึงจะรอดไหมว่าคือ นี่คือเป้าหมายจริงเลยนะเดินไปหา พวกพี่ๆที่เบเกอรี่มิวสิกคือแบบ
อืม
พี่ ถ้าได้ทำนะผมสบายแล้วผมไม่ต้องไปโรงเรียนละ นี่คือ goal แรกเลยอ่ะ
ค่ะ
ฉะนั้น goal แรกในพี่เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช่ชื่อเสียงเงินทองเลยแม้แต่นิดเดียวคืออะไรก็ได้ที่ทำให้กูไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วอ่ะให้กูมีอะไรทำ
อืม
ให้กูมีกิจกรรมที่พ่อแม่ อนุญาตให้ทำโดยที่ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปเรียน
หลัก
พี่แล้วทำกี่ปีถึงดังคะแบบปกติคนอื่นอะ10 ปีกว่าจะดังอะไรเงี้ยของพี่กี่ปีอะ
จากเริ่มเขียนเพลงแรกๆก็น่าจะ2
เริ่ม
ปีที่เขียนเล่นมาปีหนึ่งแล้วก็ พอมาเจอพี่บอยโกสิยพงษ์ได้ออดิชั่นกันแล้วก็ผ่านแล้วก็
อืม
เขาบอกเขาก็ชักชวนมามึงทำไหมสนใจทำไหมทำอัลบั้มกันไหม ก็น่าจะอยู่ราวๆ2 ปีที่เราทำงานนะ
อืมค่ะ
แต่ถามว่าทำแล้วดังเลยไหมโหสำหรับเรามันดังแล้วนะมันดังแล้วมันอัลบั้มแรกออกมาเนี่ย
ถือว่าประสบความสำเร็จเร็วมาก
เทปขายไป 200,000 ม้วนอะ
อืม
ดังเลยดังรู้สึกว่าดังเลยแต่ว่าไม่มีใครรู้จักเรานะเพราะเราคือศิลปินค่ายอินดี้นะ
อ๋อ
คือเราก็ไม่ได้ออกโทรทัศน์เราไม่มีสื่อคนรู้จักเพลง
แต่ไม่เห็นหน้าเรา
แต่ไม่รู้ว่า
คือใคร
เขาไม่รู้ว่าเราเป็นคนร้องหรอก
คือหนูอยากรู้ว่าที่พี่แต่งเพลงให้พี่เบิร์ดเนี่ย ทางค่ายให้เราแต่งหรือว่าเราอยากแต่งให้เอง
อันนี้งง
คือเหมือน
อันไม่ใช่งงกับคำถามนะอันนี้งงเพราะจำไม่ค่อยได้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงเวลานั้นแต่รู้สึกว่า
อ๋อไม่ได้งงใช่ไหม อ๋อ
เป็นช่วงที่เราเข้าไปทำงานแกรมมี่ GMM สมัยก่อนจะเป็นแกรมมี่อยู่แล้วก็
อืม
เรากำลังจะทำค่ายเพลงขึ้นมาค่ายหนึ่งคือค่ายก้านคอคลับ
อืม
แล้วในประจวบเหมาะกับช่วงเวลานั้นก็พี่เบิร์ดจะออกซิงเกิลใหม่ พี่จำไม่ได้ว่าจับพลัดจับผลูอาจจะเป็นแบบ คนเจอกันที่ทุกวันที่ตึกอ่ะก็คงจะเป็นแบบว่าไอ้โจ้ลองเขียนเพลงให้พี่เบิร์ดไหมพี่ว่าทุกคนที่อยู่ในตึกแกรมมี่ที่เป็นนักเขียนเพลงโปรดิวเซอร์และศิลปิน
อืม
จะได้รับโอกาสนี้จาก ทีมงานของพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์
อ๋อ
เพราะแกค่อนข้างเปิดกว้างนะ แบบว่าเฮ้ยลองไหมลองทำงานด้วยกันดูไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ทำแล้วก็สายงานอย่างที่บอกคือพี่เป็นคนถนัดเพลงเต้นรำ
อืม
เพลงสนุกสนานก็ได้ทำเพลงในสายนี้และพอดีมันประจวบเหมาะ ได้ทำงานร่วมกัน ก็ เกิดซิงเกิล แฟนจ๋าหลังจากนั้นก็เป็นโอ้ละหนอ My Love แล้วก็เป็น Loving You Too Much 3เพลงหลักๆจริงๆเขียนอีกเพลงหนึ่งก่อนหน้านี้ด้วยนะแต่ว่าไม่บอกกันไปลองหาดูเอง
Love you พี่แต่ดังมากเลยอ่ะ คือพี่เคยใช้นามปากกาไหม
ไม่เคยเลย
คือก็
ดัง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 จนแม่แบบว่า
คือดังมากคือดังต้องเต้นลง
ดังดังจนแม่บ่นว่าทำไมมึงไม่เก็บไว้ร้องเองละเพลงเนี้ย
เออจริงเออทำไมไม่เก็บไปลองเองพี่
ไม่รู้เพราะว่า ผมร้องเองก็คงไม่เหมาะเท่าพี่เบิร์ดร้องอ่ะเพราะผมเขียนให้เขา
แล้วพี่ได้คิดไหมคะว่าเอ้ยแฟนจ๋าดังแน่อะไรเงี้ยนี่ดังแน่
ไม่ได้คิดไม่ได้คิด
ก็คือทำเต็มที่ของเราเลย
ใช่ใช่ถ้านักแต่งเพลงทุกคนรู้ว่าเพลงไหนดังได้นะ
เอออันเนี้ยหนูอยากรู้มากเลยแบบ
มัน
ไม่มีใครคาดคิดเลยคือทำเต็มที่ฉันชอบแบบนี้ฉันจะปล่อยแบบนี้
ไม่มี คือสูตรหลักง่ายๆเลยคือว่าสำหรับพี่คือ โปรดิวเซอร์หรือนักแต่งเพลงคนไหนที่ทำจนประสบความสำเร็จแล้วคนตอบรับ
อื
เพลงแรกดังแล้ว
ม
คือมันคือถูกจริตคนฟังจริงในหมู่มากจริงๆ จนเพลงต่อไปเขาก็เขียนแบบตัวกูเองนี่แหละ
อื ม
ซึ่งคนยอมรับได้แล้วว่านี่แหละ กูชอบแบบนี้ และไอ้คนเขียนก็กูก็เขียนเป็นแบบนี้ มันบรรจบกันระหว่างคนเสพกับคนทำอ่ะ แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยซึ่งถ้าจะถามว่าเราจะไปเรียนเขียนเพลงอย่างนี้ได้ที่ไหนมันไม่มีทาง
อืม
มันคือวันหนึ่ง คนอยากฟัง แบบนี้ และคุณก็อยู่ตรงนั้นพอดีเขาก็เลยฟังงานคุณแล้วก็ทำงานต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆทั้งคนฟัง และคนทำงานมันรู้ใจกันแบบว่ามันจะเป็นแบบนี้เราชอบจริตแบบนี้
ค่ะ
คนทำก็แบบกูก็รู้ว่ามึงชอบแบบนี้กูก็ทำแบบนี้แหละ
ก็คือถูกจริตกันไปด้วยกันก็
ใช่
มีผลงานที่ดี
จริงๆพี่ว่าสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นสำหรับปัจจัยของเพลงดัง มันได้แต่ลดความเสี่ยง
อื
เพราะถ้าเป็นนักเขียนเพลงทีมใหญ่ๆค่ายใหญ่ๆน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเอาง่ายๆเพลงรักอะประสบความสำเร็จง่ายกว่า เพราะคนฟังเพลงเวลามีความรักทุกรูปแบบก็จะฟังเพลง ใช่ไหม เพลงรักถึงเป็นเพลงที่ถูกเขียนขึ้นมาเยอะที่สุดน่าจะ 80% ของวงการเพลงคือเพลงรัก สองก็คือเพลงรักแบบไหนน่าจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าก็น่าจะเป็นเพลงอกหัก คนอกหักเยอะกว่าคนประสบความสำเร็จทางความรัก เนี่ยมันก็จะเป็นการลดความเสี่ยงคนเขียนก็น่าจะพอเดาได้ว่ามันจะเป็นประมาณไหน แต่ทีนี้คนที่จะมาร้องมันก็จะต้องเหมาะกับ character ของเพลงฉะนั้นองค์ประกอบมันหลายอย่างมากครับที่จะทำให้เกิดเพลงดังขึ้นมาได้เพลงหนึ่ง ไม่มีสูตรตายตัวและไม่มีวันรู้ว่า
ไม่มีสูตรตายตัว
อะไรจะเกิดขึ้นฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือพยายามเซอร์ไพรส์คนฟังเขาไว้เรื่อย
แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเอาจริงๆแล้วปกติพี่เป็นแรปเปอร์ใช่ไหมคะจริงๆลึกแล้วพี่อะชอบแนวไหนหรือว่าตัวตนพี่คือ
ๆใช่ครับ พี่เริ่มชีวิตรักที่จะทำจริงๆในการเป็นแรปเปอร์นะครับแต่ พออยู่ไปนานๆความรู้ที่เราได้จากการเขียนเพลง มันก็เริ่มเข้ามามันก็เริ่มแบบว่าทำให้เราท้าทายว่าอยากลองทำเพลงแนวอื่นๆบ้างไหมอยากเขียนเพลงอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นบ้างไหมซึ่งมันก็เป็น challenge นะมันก็เป็น challenge ของชีวิตแต่จริงๆแล้วพอยิ่งโตขึ้นมาเรื่อยโตขึ้นมาเรื่อยมุมมองของการเอาจริงๆว่ามันเป็นแรปเปอร์แหละแต่ว่าในมุมหนึ่งของโจอี้บอยที่มันอยากจะหาประสบการณ์ที่ อยากทำเพลง สวิงแจ๊สก็ปรึกษาพี่โอ ดูบดู นะครับอยากทำเพลงลูกทุ่ง ก็ปรึกษาพี่โอลองคุยกับคนนู้นคนนี้คือเรามีเพื่อนในวงการหลายๆคนที่บางทีเราก็ คือชื่นชมเขาอะอยากรู้ว่าทำยังไงอยากรู้ว่าทำยังไงแต่จริงๆแกนปัจจุบันแล้วนะหลักๆเลยอะพี่อยากทำเพลงจังหวะไทยๆเป็นหลักเพราะว่า จริงๆทำมานานมากแล้วด้วย ทำเพลงจังหวะไทยๆเริ่มตั้งแต่ slow motion เลยนั่นคือจังหวะสามช่าตึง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 พี่ก็เอามาทำให้มัน slow ตามชื่อเพลง slow ก็ตึง ตึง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  อันเนี้ยก็จะเป็นลูกเล่นในการทำก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะทำเพลงจังหวะไทยๆเพราะมีความรู้สึกว่าบนโลกนี้การขับเคลื่อนของเพลง ของดนตรีที่เป็นลักษณะดนตรีประจำชาติที่คนจำได้อะ มันขับเคลื่อนด้วยจังหวะ เรเก้ก็จำจาเมกาได้จังหวะ เมริงเก้จังหวะรักกะตอนก็เฮ้ยลาตินอเมริกาแน่นอนจังหวะร็อกอังกฤษ จังหวะฮิปฮอปอเมริกาคือทุกประเทศมีจังหวะแบบบลังก้าก็มีอินคือทุกประเทศมันมีจังหวะของตัวเองแล้วเรารู้สึกว่า ใกล้เคียงที่สุดในเมืองไทยก็น่าจะเป็นสามช่ารำวงหมอลำที่ถ้าเรามีโอกาสทำได้เราก็อยากจะทำไม่ได้หวังว่ามันจะดังไประดับโลก หวังอย่างเดียวว่าทำไปเรื่อยๆจนน้องๆที่ทำตามมาในอนาคตรู้สึกว่ามันไม่เชยแล้ว ทำได้ มันประยุกต์ได้มันทำได้แล้ววันหนึ่งคนจะรู้จักเมืองไทยในจังหวะของไทยจริงๆอย่างเราจะมีอีเวนท์ที่ไทยริทึมนะครับ
อืมค่ะ
เราทำเวทีรำวงสามช่าพี่โอก็เคยมาเล่น คนที่เคยมาเล่นเวทีเราจะรู้ว่า ถ้ากูมาแล้วเนี่ย กูจะต้องแปลงเพลงตัวเองเป็นสามช่ารำวงซึ่งสิงโตนำโชคก็เคยมาจอยคือเราทำเวทีนี้มา9 ปีแล้วที่ Big Mountain ปีนี้เป็นปีแรกที่เรายกเข้ามาที่สงกรานต์หน้า Central World ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเวทีที่เราพยายามจะทำให้มันรู้สึกว่าจังหวะไทยๆหรือไทย rhythm ของเราเนี่ย มันสนุก มันน่าจะทำให้ฝรั่งที่บินมาไกล เกาหลีบินมาไกลคนจีนบินมาไกลอยากจะฟังจังหวะไทยๆของเรา
ไทยริทึม ค่ะวันนี้นะคะรายการอยากรู้จักพี่ก็ได้รู้จักพี่โจอี้บอยเลยนะคะคำถามที่แบบสงสัยมานานแล้วก็ได้รู้แล้วนะคะวันนี้แล้วก็ฝากรายการอยากรู้จักพี่ด้วยนะคะพี่โจฝากรายการให้หน่อยได้ไหมคะ
ก็ได้รู้จักพี่แล้วนะตอนนี้เดี๋ยวอยากรู้จักพี่คนไหนอีกติดตามชม